บันทึก การเดินทางธุดงค์ ได้ถูกบันทึกไว้ที่ กล้อง โกโปร และกล้อง ดี จี ไอ ทั้งสองตัว โดยความตั้งใจนั้น คิดว่าทริปนี้เป็นทริปพิเศษ ที่ได้รับโอกาส จากครูบาอาจารย์ คือพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล
ใคร
ให้ได้มาธุดงค์พร้อมกัน
ครับ
พระทั้งสี่รูป
ระวังหัวด้วยนะ ตรงนี้ลึกใช่ไหมครับ ให้เดินมาทางนี้ ระวังหัวด้วย
เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ ที่เราเดินทาง เข้าถ้ำ และช่วยกันขนสัมภาระ กว่าจะแล้วเสร็จก็มืด สองทุ่ม แต่เราก็ สะบักสะบอม พระอาจารย์ก็ให้ สวดมนต์ภาวนาและพักผ่อนตามอัธยาศัย ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่
นะครับ
โดยประมาณนั้น
มี
อาจจะก่อนหน้านั้นนิดนึง
ใช่
ตีสามกว่าๆเราก็มา
ท่านจะเอาใช่ไหม อ๋อ
นั่งสมาธิภาวนา
อ๋อได้ได้ได้ งั้นหลวงพี่ดูเบาะ
เพราะฉะนั้นพอช่วงเช้านี้
ข้าง
หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จเรียบร้อย
เบาะไอ้อันข้างดูผมไม่แน่ใจว่าอยู่อันไหน
ประมาณเก้าโมงครึ่งเราก็พากันเดินเข้าถ้ำ
ได้เลยตามสบาย
ซึ่งถ้ำนี้มืดตลอดเส้นทาง
ครับ
ต้องใช้ไฟฉายเท่านั้น
หลวงพี่เอาอันอันใหม่ไปเลยอ่านะอันนี้ของผมสาธุไม่อันนี้ของผมใช่ไหม
ใส่ให้ใส่ให้
ไม่ไม่เป็นไรหลวงพี่เอาไปเลย จะได้ไว้ ไว้ ไว้ดื่ม ท่านท่าน ไปเลยไปเลย ไป นี่เป็นการธุดงค์แบบพระอาจารย์มาส่งเนี่ยกำลังใจมาไม่ต้องห่วง ฮะ
ปลาตอดเด้อปลานวดอะไรเด้อปลาสปาเด้อ
ฮะ ซ้ายซ้ายไว้
ปลาตอด ระวังเรือ ผลักไปผลักไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนบขอโทรศัพท์ฝากไว้ด้วย อ่ะ ฝากไว้เลย โอ้โห ท่านจะมาตอดอะไรผมนะ เอา
นวดนวด หายากนะเนี่ย หายากนะปลาสปาเนี่ย
อ่ะไปนั่นนั่นตอดแล้ว
ตามโยมอนเลย
ไปเลยไปเลย
ระวังหินเด้อนี่มีหินนะตรงนี้มีหินนะระวัง
ท่านเดินไป
โอ้พอต้องระวัง ลึกแล้วพอต้องนะ รอเรือก็ได้รอเรือก็ได้
โอ้นี่พระอาจารย์ขี่เต่า
พยายามพยายามตีเต่าพยายามตีเต่า
รอฝั่งข้างบน
ฮะ
อย่าขึ้นเรือ
เอาพยายามดึงไป
ไม่ต้อง
ต้องระวัง ต้องว่ายน้ำเป็นเด้อติดทหารบ่ติดทหารเนี่ย
ไปได้ เป็นเป็น เป็นเป็น
ไปดิ
โอ้ยเรามนุษย์กบเรามนุษย์กบ
เมื่อมีโอกาสถ่าย กล้องได้ก็ถ่ายตอนนี้ถ่ายใต้น้ำ
อุ้ย
ถือว่าเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ครั้งเดียวในชีวิต
อะไรนะ อะไรหล่น รองเท้าเออจับ เอาพอตั้ง ไม่ได้ไม่ได้ รองเท้าพอแล้ว
สาธุ
โอ้ยปลากัด ปลากัด
สาธุ
ปลากัด
พิสูจน์พิสูจน์กล้องครับ ถ่ายใต้น้ำด้วยโอ้โห โอ้โหครับ พี่น้องครับเป็นบรรยากาศดิ เมื่อกี้ผมถ่ายใต้น้ำโอ้โห สนุกเลย ชีวิตคือมีรสชาติแท้ สาธุ อ่ะ อ่ะ อ่ะไปดูไปถ่ายใต้น้ำกันเลยนี่ ไปไปดูข้างล่างนี่เห็นไหม เอา ถ่ายใต้น้ำกันเลย นี่นี่นี่เอา จ้าจ้าจ้ามา นี่ตัวเอง มาทักทายกันหน่อยเข้ากล้องคนสวย ไอ้คนรอ นี่ นี่ นี่นี่นี่ มาแล้วตืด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 ตอดมาตอดมาตอด มาตอด มาไปถ่ายเขาเลยมาตอด เขามาให้สัมภาษณ์ มาเลย อ่ะมา สาธุ มา สาธุ เนี่ย
มาลูกมา ยึบยึบโอ้ดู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 น่ารักจัง
พี่ ชั้นสองป้า
ธรรมชาติสร้างสรรค์
พวกเราพระสี่รูปพระใหม่ ติดตามพระอาจารย์ ไม่ทัน
โอ้
ก็จะมีโยมนบ ช่วย ดูแลไปพร้อมๆกันแล้วก็โยมม่อน แล้วก็มีพระอาจารย์อะ ที่ คอยดูแลเป็นช่วงๆ เป็นความทรงจำที่ประทับใจ เพราะเป็นความมืดและเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางจะจบลงตรงไหน แต่ว่าเมื่อสรุปแล้วแล้วนำคลิปนี้มาถ่ายทอด และมาอัดเสียงเพิ่มเติมอยากจะบอกว่าเราใช้เวลาเดินทางเดินธุดงค์แบบนี้ประมาณสองชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นสองชั่วโมงที่ ลุ้นตลอดเวลา ลื่นถลาย ล้ม ลุกคลุกคลานอย่างต่อเนื่องแต่ก็สนุกดีครับ
วันนี้ปักกฎที่นี่ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
หรือว่าไง โยมนก
ยังไม่ได้ อาจารย์ไปต่อไหมวันเจ็ด โยมนกครับอาจารย์เจ็ดใช่ ท่านเจ็ดไปต่อ ไปต่อโน่นครับวังปลาฮะวังมัจฉาวังมัจฉา ความหมาย สะพายเป้ไปไม่ได้ หมดพระอาจารย์จากตัวนี้เนี่ยสุดสุดทางก็คือว่า เห็น สวยงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์
ครับ เดินเข้ามาในถ้ำนะครับ
ตั้งนี้ได้มนท่าน นี่เลย
นี่
ลึกมากไปไม่ได้
นะฮะ
ไม่ได้เราต้องตั้งตรงนี้แหละตั้ง
ทำไมฮะ
ลึกๆใช่
ลึกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายข้างบนนะฮะ ถ่ายข้างบน นี่โอ้โห
ยังไงครับ
งามไหม
ยังไงครับ
นี่
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ของ
ค่าจริงๆเกิดมาเป็นมนุษย์เห็นไหม คืออะไรเนี่ยท่านเห็นไหม เห็นไหมดูนู่นนี่นี่
อาจารย์น้ำลึกใช่ไหมครับ ฮะ เคียงอกเลย ครับ นี่ มาแล้ว กลุ่มอาสาสมัครของเรา พระใหม่ นี่ พากันมาดูนี่ พระต้อง พระต้องหรือพระตุ๋ยพระต้อง พระตุ๋ยอยู่นี่ โอ้ไม่ธรรมดา เกจินะครับ <laughs> จบนี่ไป <laughs> อ่ะเจอนิมนต์
ไม่พอดี พอดีพระของในในบนเรือร่วงที่ไหนก็ไปช่วย
เลยนะที่เราอยู่ได้ดี
มันดูใกล้ๆอาจารย์ ไม่มีนั่นจะได้ใส่พร้อมกัน
ตรงนี้
เรียกป้า
แล้วเดี๋ยวไปต่อใช่ไหมพระอาจารย์
ไปต่อสิรอเรือถ้าถ้าไม่ไม่ต้องกลัวเปียกก็ไปเลย
อ๋อ
เออ
มันลึกไหม
ลึกแค่ไหนลึกแค่ไหนประมาณ
แค่อกแค่อก
แค่ออกอะฮะ
เออ
ไปไปได้ก่อนเลยใช่ไหมพระอาจารย์
ไปได้เลยไปเลย
นี่ฮะ
เออเออตรงนั้น
นี่นะครับ
เออตรงพระธาตุสามร้อยยอด ตรงนั้นการไปนอกเดี๋ยวถ้าเดินไปแล้วเดี๋ยวจะลงมาตรงนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อ๋อครับ นี่คณะ ที่เดินทางมา กับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ฐิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพก กับพระสงฆ์พระเกจิหลายรูปและรวมทั้ง พระใหม่ สี่รูปและรวมทั้งฆราวาส โยมม่อนโยมนบโอ้ เป็นตะคักแน่นอนเอาจัดไป เนาะ โอ้ สาธุนี่หลวงหลวงตาตุ๋ย
เข้าไปได้หรือเปล่า เออมีคนมีคนมาอีกคนนึงเนาะ ไปยังไงวะเนี่ย อะไรวะ มันเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย
ฮะ
งงมากๆเลย เออมันเข้าไปได้ยังไง
ใครอะพระอาจารย์
ก็คนไง
อ่า
มันมีรอยหายมาเนี่ยหายแล้วสงสัยมันขึ้นนี้หรือเปล่าวะ น่าจะขึ้น
หรือไปทางนี้พระอาจารย์
เออ เลย
นึกว่าพระอาจารย์จะพารอดนะ
ก็ไม่รู้ไง ได้ยังไงวะ
ยังพาพา ห้อง
ฮะ ไม่ลึกเท่าไหร่นะ งงเลย มันหายไปได้ยังไง
เอาหลวงตาไปไหนหลวงตา
หลวงตาไม่มาแล้วตาเออปักปักเปิดตรงนั้นอ่ะ
ขึ้นทางนี้เหรอ
ครับช่องนี้ครับ
พระอาจารย์บอกหลวงตาตกน้ำ
เออตาตกน้ำตามัน
ช่องนี้ครับ
แค่ตรงนั้นก็ท่านก็เสมอแล้ว มันก็มาที่ขนาดนี้ หายไปได้ยังไงคน เข้าไปในความจริงเลย เข้านะ
มีมด
อ่านึกถึง ท่าเรือวัง
มันรอดมาได้ ขึ้นข้างบนเนี่ยเออขึ้นข้างบน
ฮะ
ที่ทางขึ้นได้ประมาณที่ได้สองข้างที่ได้
ดี นี่ฮะ
เออเออ
นี่นะครับ
เออพระธาตุสามร้อยยอด ตรงนั้นการไหลนอกเดี๋ยวถ้าเดินไปเลยลงมาตรงนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อ๋อครับ นี่คณะ ที่เดินทางมา กับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ฐิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพชร กับพระสงฆ์พระเกจิหลายรูปและรวมทั้ง พระใหม่ สี่รูปและรวมทั้งฆราวาส โยมม่อนโยมนกโอ้ เป็นตะคักแน่นอนเอาจัดไป เนาะ โอ้ สาธุนี่หลวงหลวงตาตุ๋ย
เข้าไปได้ เออมีมันมาอยู่ตรงนี้ ไปยังไงวะเนี่ย อะไรวะ มันเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย
ฮะ
งงมากๆเลย เออมันเข้าไปได้ยังไง
ใครอะพระอาจารย์
ก็คนไง
อ่า
มันมีรอยหายมาเนี่ยหายแล้วสงสัยมันขึ้นนี้หรือเปล่าวะ น่าจะขึ้น
นี้มั้ย ได้ไหม
หรือไปทางนี้พระอาจารย์
เออ
นึกว่าพระอาจารย์จะพารอด
ก็ไม่รู้ไง ได้ยังไงวะ
ยังพาพา ห้อง
ไม่ลึกเท่าไหร่นะ ลงเลย มันหายไปได้ยังไง
เอาหลวงตาไปไหนหลวงตา
หลวงตาไม่มาแล้วตาเออปักปักตรงนั้น
ขึ้นทางนี้เหรอ
ครับช่องนี้ครับ
พระอาจารย์บอกหลวงตาตกน้
เออตาตรงนั้น
ช่องนี้ครับ
ตามัน แค่ตรงนั้นก็ทำกับสนุกแล้ว มันคนมาที่ขนาดนี้ หายไปได้เลยคน เข้าไปในความจริงเลย ใครเข้าไหมตรงนี้นะ
อ่านี่ถึง ท่าเรือวัง
มันรอดมาได้ ขึ้นตรงบนเนี่ยเออขึ้นตรงบน
ที่ทางที่ได้ธรรมะธุดงค์ของข้าพุทธเจ้า
ดี ติดตามพระอาจารย์ไปอย่างใกล้ชิดครับ
ช็อตนี้กำลังขึ้นไปบนเนินเขา ต้องเจอท่า ศิโรราบหมอบกราบศิโรราบ ตัวเองไม่ได้ถ่ายตัวเองมาถ่ายหลวงพี่ตุ๋ยครับดูเลย
เดี๋ยวครับ
วันนี้เป็นท่า
โอ้โห
หลวงตากิน
อันนี้เป็นท่าหมอบกราบพระอรหันต์ครับ
หมดกับ
โอ้ มามา ถือว่าถับผ่านตรงนี้ก็จบคอร์สแล้วหลวงหลวงพี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด อ่า
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วเอา เอาสุดแล้ว
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ล้านวิว
โอ้โห
รอบก่อนจะเลยมัจฉา
นี่ฮะพระอาจารย์
วังมัจฉา
อันเมตตา
อันนี้คาถาเรียกปลา
อ่ะ
นี่คาถาเรียกปลาเออ
อ๋อจอจอเนี่ยนะฮะ
เออจินดามณี
อ๋อครับ
เออจินดามณีเรียกปลา
อ่า
ดูดูดูความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์กันแล้วกัน
<laughs> สาธุ
เออ เรียกปลามาเป็นวังเป็นวังเลย
เดี๋ยวนะ
เออ
ผมผมใช้เงี้ยฝากฝากถือด้วย
เรียกปลามาเป็นวังเลย
นิดนึง เดี๋ยวอาจารย์ ผมไปสัมภาษณ์มันก่อน นี่ฮะ นี่ ผมไปสัมภาษณ์
มามีจินดาปิยังปัญจตมัง
นี่
ก็สังวสาสาสีโกมังกหันติหุมาตา โทสัง
สาธุสาธุ
ปิยังมะมะ จินดามณี มโนจินดามณีมโนจินดามณีปิยังมะมะมโนจินดามณีปิยังมะมะ นี่นี่เรียกปลา
นี่ ภาษาที่ปลาของผมของผมนี่อ่าเป็นเป็นบทสัมภาษณ์ปลา
เออ
นี่มามาทำอะไรกัน มาทำอะไรกันจ๊ะนี่
หาอาหารให้ ข้าวแต่ข้าว
นี่ นี่ทำอะไรจ๊ะนี่ นี่โอ้โห
หิว
อืม มาเล่นมาเล่นกันมาเล่นกัน มาเล่นกันนี่ เรื่องเรื่องเรื่องนี่เห็นไหมนี่กล้องโกโปรมันดีอย่างนี้ ดี เจ ไอ นี่ นี่สาธุมาอาจารย์
มีจินดาปิยังปัญจตมังก สาสีโกมังปะสันติสัมมาตาปุตตังโอลสังสเพชนาโถชนาสเพปุริสาภุปะอิทิภุปะภวันตุวันตุเมเน่
สาธุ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 
ได้ผลแล้วนะภาษาเรียกปลา
ดีจังเลย ดีจ้ะนี่ นี่คือชุด นี่คือชุดที่มีความสุขที่สุดเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาอยู่กับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพกและเป็น ท่าน พระธุดงค์ที่ ธุดงค์มากว่าสามสิบปีสี่สิบปีแล้วมั้ง นะฮะนี่ นี่ เอาแล้วครับจบคลิป เพราะแบตเตอรี่หมดพอดี